ยุคนี้มีคนขายเครื่องสำอางขายดีเยอะแยะ และก็มีคนขายอาหารเสริมขายดีเยอะแยะ ฉันใดฉันนั้นก็มีคนขายเครื่องสำอางที่ไม่ work เยอะแยะ แล้วก็มีคนขายอาหารเสริมที่ไม่ work เยอะแยะ เหตุผลเพราะว่าเขามองแค่มิติเดียวว่ามันควรต้องเป็นสินค้าไหนนะ แต่เขาลืมไปว่าคือแพลตฟอร์ม ตัวแทนหรือ ad หรือความสามารถในการทำ content อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานาเรื่องปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่สำคัญมาก
Ask we.
ปกติสินค้าหมวดสกินแคร์หรืออาหารเสริมคะขายดีกว่ากัน
คือขอตอบเป็นหลายๆมุมก่อนดีกว่านะครับ ระหว่าง ของที่ใช้ทานกับของที่ใช้ทาเนาะมันมีแค่ทานกับทาก่อนในคำถามนี้นะ แน่นอนแหละถ้าการแค่เข้าถึงแล้วก็พบเห็นเนี่ย มันคงต้องพูดคำตอบประเด็นนี้2มิติก็คือการทำ Content ออกมาและการเข้าถึงคนเหล่านั้น ซึ่งการใช้ทานเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ผ่านรูปเท่าไหร่นักเพราะว่ามันจะอธิบายยากว่าผลลัพธ์ในการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะขาวขึ้นผอมขึ้นนู่นนี่นั่นมันจะเป็นรูปอย่างไรง่ายๆนะอาจจะต้องมีคำอธิบายด้วยแล้วก็อาจจะมีรูปการเปลี่ยนแปลงใน period of time หนึ่งอะไรแบบนี้เนาะส่วนไอ้เรื่องของการทาก็ไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่ามันก็ต้องถูกการทาแล้ว ก็ใช้เวลาพอสมควรในการที่จะเห็นผลเปลี่ยนแปลงแต่ทีนี้การเข้าถึงเหล่านั้นหากเป็นการเข้าถึงแบบออร์แกนิกเลยมันก็จะไม่ต้องไป worry เรื่องของ ad ว่ากฎเงื่อนไขการเข้าถึงเป็นอย่างไร ผมเลยตอบว่าการเข้าถึงผ่าน content ครีเอทีฟหรือว่า ad หรือว่าการ reach ต่างๆแล้วแต่คุณจะนิยามเนี่ยความยากง่ายผมว่าไม่ได้ต่างกันมากนัก แต่ถ้าเกิดจะให้ลง detail คืออาจจะเป็นสาระสำคัญในการเล่าผลการเปลี่ยนแปลงมากกว่าว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าการจินตนาการระหว่างสินค้าสองประเภทนี้มันจะต้องเห็นผลหลังจากใช้มันน่าจะเหนี่ยวนำชักจูงความเชื่อได้มากกว่าเห็นหน้าตากล่องอย่างเดียวหรือหน้าตาซองอย่างเดียวหรืออะไรแบบนี้ไอ้นี่คือมิติที่หนึ่งนะ มิติที่สองก็คือว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดลูกค้าเห็นแล้วได้เห็นแล้วอาจจะเป็นจากเพื่อนบอกอาจจะเห็นจาก ad จากทีวีจากวิทยุจากบิลบอร์ดอะไรก็ตามแต่เนี่ย สิ่งที่เขาจะทำให้เขามาเริ่ม ครุ่นคิด หาข้อมูลเพิ่มเติมการ research นู่นนี่นั่นผมคิดว่าการหา research ที่เป็นเชิงของอาหารเสริมเนี่ย มันจะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลลัพธ์แล้วก็ ingredient ต่างๆนานาที่ส่วนใหญ่คนจะ relate ได้ง่ายกว่าเหตุผลเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในหมวดหมู่เกี่ยวกับอาหารเสริมพวกเนี้ย คนจะเปรียบเทียบแค่จำนวน ingredient หรือปริมาณบางอย่างที่ใส่มากหรือน้อยเขาก็จะคาดเดากันว่ามันน่าจะเกิดผลจาก ingredient สิ่งนั้นมากหรือน้อยอย่างไรแต่มันต่างกับพวกสกินแคร์ต่างๆนานาตรงที่ว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าถ้าใส่สารนี้แล้วสุดท้ายมันจะทาออกมาแล้วมันจะดีกับคุณหรือไม่เพราะมันจะมีเรื่องของปัจจัยที่คนสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นผิวสัมผัส การดูดซึมใช่ไหมครับผลลัพธ์หรือ สิ่งที่เกิดขึ้นข้างเคียงจากผลลัพธ์เช่นเจลแต้มสิวพอสิวแห้งแล้วข้างๆมันแห้งด้วยหรือเปล่าหรือมันแห้งจากสิวหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้จาก ingredient อย่างเดียวมันเลยจะมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าใน content ทั้งสองประเภทนี้มันจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้สึกหลังใช้ไม่ว่าจะเป็นจากการกินหรือจากการทาหรืออะไรแบบนี้มันก็จะเป็นปัจจัยชี้นำต่างๆนานาเหมือนกันนะครับหรือแม้แต่มิติต่อมาคือมิติของการที่จะตัดสินใจใช้เลยอันเนี้ยผมต้องบอกว่า ของการกินเนี่ยมันจะช้ากว่าของพวกของการทาเหตุผลเพราะว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยอย่างต่ำต้องได้ทดลองผมว่าอย่างต่ำต้องมี7โดสถึง10โดสปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับถ้าเป็นอาหารเสริมในเซเว่นมันจะมีขายแค่โดสเดียวหรือเม็ดเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นกล่องส่วนใหญ่ตัวเลขยอดฮิตก็ประมาณ7หรือ10ชิ้นหรือซองหรือจุดๆๆต่อ1กล่องต่อ1ออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณไม่สามารถที่จะโอเคซื้อ1อันมาลองแล้วก็สรุปได้เลยเปรียบเทียบกับสกินแคร์ที่บางทีเนี่ยแค่ feel ตอนแรกที่ได้จับได้ทา มันทำให้คุณพร้อมพอที่จะ ลองแล้วก็รอต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องโจ๊กตลอดกาลที่คลาสสิกมากที่บางคนเล่าให้ฟังว่าเคยซื้อ counter brand มาจากเมืองนอกเลยบินไปแล้วก็กลับมาทา แล้วก็ตัวเองแพ้แต่ว่ากลับมาบอกตัวเองว่าตัวเองหน้าหนังหน้าไม่พร้อม ก็เลยต้องเอาไอ้สกินแคร์เหล่านั้นเนี่ย ไปแช่ตู้เย็นหรือไปให้เพื่อนใช้ก่อนแล้วรอหนังหน้าตัวเองพร้อมแล้วก็ไปซื้อมาใหม่แล้วก็กลับมาใช้ได้อะไรแบบนี้ไอ้นี่เป็นเรื่องโจ๊กนะแต่ว่าสำหรับโลกแห่งอาหารเสริมมันไม่มีคนพูดอย่างนั้นมันมีคนพูดอาจจะแค่ว่าใช้ของเดิมดีแล้วจะเปลี่ยนหรือใช้ของเดิมดีแล้วจะไม่เปลี่ยนหรือเปล่าแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยข้อดีของอุตสาหกรรมความงามข้อหนึ่งก็เลยว่า ทุกๆช่วงเวลาเนี่ยโรงงานเองหรือ R&D เองเนี่ยก็จะพยายาม research เอา ingredient ใหม่ๆเข้ามา และคนเนี่ยก็จะ seeking for ของที่มันดีขึ้น หรือของที่มันถูกลง แปลว่าอะไรครับของสูตรเดิม แต่คู่แข่งทำหรือโรงงานเดิมทำหรือโรงงานใหม่ทำมักจะได้ต้นทุนที่ถูกกว่า ส่งผลให้แบรนด์ไปขายได้ถูกกว่า หรือของสูตรใหม่ ingredient ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรืออาหารเสริมเนี่ยมันก็จะได้ของที่มันดีขึ้น ใส่ส่วนผสมที่มันมากขึ้นเข้ามา ทีนี้แหละมันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะตัดสินใจจากปัจจัยใด กล่าวโดยสรุปก็คือว่าเอาง่ายๆ อาหารเสริมต้องคิดมากกว่าเครื่องสำอาง แต่อาหารเสริมมันมีวิวัฒนาการหรือการเพิ่มเติมส่วนผสม เพื่อมาแก้ประเด็นตรงนี้ได้เช่นกัน ส่วนเครื่องสำอางจะใช้ feeling มากกว่านิดนึง ในการที่คนต้องจินตนาการต่อในการซื้อครั้งแรก แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอยู่ที่ว่าลูกค้าใช้แล้ว happy หรือไม่ มันจะเป็นการเหนี่ยวนำทางอารมณ์ก่อนซื้อ และตอนที่ใช้เนี่ยจะต้องมีการเหนี่ยวนำทางอารมณ์ด้วย แล้วก็ผลลัพธ์ด้วยเช่นกัน แต่จริงๆครับช่วงนี้ไม่ว่าการเลือกเครื่องสำอางหรืออาหารเสริม Key Success มันอยู่ที่ว่า ตัวแทนหรือช่องทางที่เราจะไปขาย ไม่ว่าคุณจะขายเองยิง ad หรือ Shopee Lazada หรือจะเข้าเคเบิลทีวีหรืออะไรแบบนี้ คู่แข่งของแต่ละ channel มันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งแต่ละ channel มันจะมี tier ของมัน ไม่ว่าเป็น tier ที่ผมพูดถึงเรื่องของราคา product ก่อนเนาะไม่ได้ไปแบ่ง tier ของกลุ่มลูกค้านะ มันก็จะเป็น channel ที่เป็นทีวีสินค้าที่เป็นถูกกลางแพง มันก็จะมีแบบหนึ่งระบบตัวแทนที่เป็นสินค้าถูกกลางแพงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรแบบนี้พอคุณเห็นแล้วว่าแต่ละช่องทางมีสินค้าหมวดหมู่ไหนบ้าง ประเภทไหนบ้าง หรือแม้แต่เป็นสินค้าตัวไหนบ้าง อาทิเช่น วิตามิน คอลลาเจน เจลแต้มสิว เซรั่มหรือสเปรย์จุดๆๆอะไรแบบนี้พอคุณเห็นละว่าสินค้าประเภทนั้นที่อยู่ในช่องทางนั้น และอยู่ใน price range นั้น การได้มาซึ่งสินค้าของคุณเนี่ยคุณจะเพียงพอไหมที่จะได้ต้นทุนที่สามารถสู้ในตรงนั้นได้ เพราะถ้าได้ตรงนี้ปุ๊บมันจะ reflect ถึงเงินลงทุนของคุณค่าสินค้า แล้วก็งบประมาณการตลาดที่คุณต้องเตรียมเพื่อจะไปสู้กับเขา หลังจากนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่า key สำคัญที่สุดคืออะไร ตรงนี้แหละมันจะเป็นอาวุธที่เอามาใช้สำหรับคนที่จะมาทำตลาดตรงนั้น คือของได้ราคาเหมือนกัน ในตลาดเหมือนกันที่มันมีคนซื้อคนขายอยู่แล้วเหมือนกัน การแข่งขันตรงนั้นคือคนทำตลาด ที่จะต้องใช้เงินจากงบที่คุณมีไอ้เรื่องเหล่านี้มันจะ reflect มากกว่าว่าจะทำอะไร เพราะว่ายุคนี้มีคนขายเครื่องสำอางขายดีเยอะแยะ และก็มีคนขายอาหารเสริมขายดีเยอะแยะ ฉันใดฉันนั้นก็มีคนขายเครื่องสำอางที่ไม่ work เยอะแยะ แล้วก็มีคนขายอาหารเสริมที่ไม่ work เยอะแยะ เหตุผลเพราะว่าเขามองแค่มิติเดียวว่ามันควรต้องเป็นสินค้าไหนนะ แต่เขาลืมไปว่าคนที่ซื้อกับคนที่อยู่ใน ecosystem นั้น โดยในกรณีนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Channel เป็นหลักก็คือแพลตฟอร์ม ตัวแทนหรือ ad หรือความสามารถในการทำ content อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ นานาเรื่องปัจจัยเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นส่วนผสมที่สำคัญมาก ก่อนที่จะไปดูว่าโอเค ปัจจัยในการซื้อเครื่องสำอาง ปัจจัยในการซื้ออาหารเสริม ที่ผมจะตอบหลังจากนี้เนี่ยมันคิดยังไงบ้างในกระบวนการตั้งแต่การพบเห็นหรือการเปรียบเทียบหรือการซื้อหรือต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือมันต้องสู้อยู่ดี และคุณพร้อมที่จะสู้ไหมงบเป็นอย่างไร สินค้าเป็นอย่างไร การแข่งขันเป็นอย่างไร ช่องทางเป็นอย่างไร ยังไงทั้งหมดก็ถ้าคุณสามารถ manage ได้ดี คุณจะขายอะไรก็ได้อยู่แล้วครับ